การปะแทงให้ฟิตให้ได้ผลนะครับ ห้ามครับ คือห้ามคว้านนะครับ ห้ามเอาสว่านไปเจาะนำร่อง ห้ามคว้าน เนี่ยตัวนี้ห้ามใช้เลยนะ ให้เราเอา ไหมใส่เนี่ยแล้วก็เสียบสดเลยครับ เสียบแบบว่าเพียวๆเนี่ยนะครับ เพราะว่า ตะปูมันก็ตัวประมาณเท่านี้ครับ แต่ถ้าเราไปทะลวงเนี่ยแกน รูเบลอควากอย่างเงี้ย ให้เราห้ามคว้านห้ามอะไรห้ามใช้สว่านทั้งนั้น ตัวนี้ห้ามใช้ เราเอาไหมใส่แล้วก็แทงสดก็ใช้ข้อนะครับ ถ้าข้อไม่แข็งใช้สองมือ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าข้อไม่แข็งพลิกแล้วก็เข็มหักนะ มันก็จะฟิตเปี้ยอะไรเงี้ย ไอ้กรณีนี้มันอยู่ในร่องดอกนะอยู่ในร่องดอกใช้ได้นานนะครับ เพราะว่ามันไม่โดนผิวถนน แต่กรณีที่ถ้าแผลอยู่บนดอกเนี้ย ถ้าเราปะไป2 วัน สีถนนไหมสั้นก็จะซึมรั่วได้ง่าย แล้วก็บริเวณนี้ก็อย่าไปปะแทงนะครับ ให้สตรีมมานะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันจะบวมฉีกได้ เพราะไม่มีเนื้อยางนะครับ ตรงนี้8ชั้น ตรงนี้ก็ประมาณ4ชั้น ไอ้โครงเสริมใยเหล็กไม่มีนะครับ ถ้าจะปะก็ ถ้าปะเย็นก็ต้องตะไบให้ดีๆนะครับ ให้สากๆหน่อย เพราะว่า ถ้าปะเย็นตรงเนี้ย ยางมันไม่ขยับนะครับ หน้ายางไม่ขยับ แต่ถ้าปะเย็นบริเวณแก้มมันขยับ มันก็จะรั่วซึมได้ถ้าปะสตรีมเย็น แต่ถ้าปะสตรีมร้อนก็ต้อง ปะ 15 นาทีครับ ถอดปลั๊กแล้วรอ 15 นาทีให้ยางดิบเย็น แล้วก็ เอาออกมาเอาน้ำใส่ 4 ลิตรนะ ขังไว้ 10 นาทีแล้วมาใส่ก็ยางก็จะไม่บวม ถ้าไม่เอาน้ำขังก็ยางบวมนะครับ